วิจารณ์ไม่หยุดโลกหมุนรอบเธอ อี พี สิบเก้า เส้นเรื่องเอียรุงตุงนางทำคนดูจะบ้าแล้วค่ะ ดราม่าอย่างต่อเนื่องสำหรับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอที่นำแสดงโดยเจมส์เจรายุ ไอซ์พาริส เกรทวรินทร์และนางเอกสาวโบเมลดาค่ะ ล่าสุดเนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ สิบเก้า แล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงจนโลกหมุนรอบเธอ อี พี ที่ สิบเก้า และมีแฟนละครเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ไอ พี คุณพอ ผู้ชายที่น่าสงสารที่สุด เชียร์มาก ตายเพื่อฟอกขาวให้นางตะวานตำบท แล้วยังไม่ยอมอพยพออกมานั่นอึกนะนั่น แฮชแท็กโลกหมุนรอบเธอ อี พี สิบเก้า อีตะวันลอยตัวสวยๆ อีกตามเคยสินะ พอผัวรู้ความลับที่นางมีชู้ปุ๊บก็ตายห่าลาโลกไปทันที ทิ้งสมบัติไว้ให้ อีเมียกาลีไปเสวยสุขกับชู้สบายสบายอาภัพชิบหาย อีลุงพอ บทเวอร์มากคุณน้าแอน นักข่าวไปวุ่นวายก่อติดสถานการณ์จนตุย ชีวิตจริงเขามีพื้นที่ให้นักข่าวไหมล่ะ ชีวิตใดๆคือสงสารคุณพ่อมาก เมียก็มีชู้ ลูกที่รักเหมือนแก้วตาดวงใจก็ไม่ใช่ลูกของตัวเอง บอกแล้วใช่ไหมให้หนีไป ใครอยู่กับตะวัน ไกลชิบหายหมดสรุปพอเป็นหมันจริง ลูกของตะวันก็น่าจะเป็นลูกของมานะนั่นแหละ สงสารพี่พอมากนั่งดูคลิปครอบครัวแล้วร้องไห้ เจ็บปวดหมดทั้งตัวละครทั้งคนดูพังชิบหายหมดแล้ว คุณพี่ทำอะไร แฮชแท็กโลกหมุนรอบเธอ อี พี สิบเก้า ค่ะ